กินเบิดเลย เยอะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่ท่าพาเลาะเนาะครับมื้อนี้มาหาหน่อไม้ไล่ครับ แต่เด็กครับ
โอ้หน่อไม้หลายขนาดหน่อไม้นะ
หน่อไม้ไล่เด้อครับพี่น้องนี่เด้อพ่อใหญ่ท่าเด้อนี่มาหน่อไม้ไล่ห้วยทุ่มครับพี่น้อง
โอ้โห
นี่เด็กคุณโนหนึ่ง
ห้วยเฮาครับอุ้ยคุณ
ฮักเอาลวดแล้วยาวๆ
เป็นน้องงามๆเด้อ
อืม
ฮะ
โอ้ยเอากอเดียวกับเรือกินเลยนี่
โอ้ กอเดียวก็เรือครับเพิ่นสิแกงใส่บักอื้อแซ่บๆเด้อพี่น้องผักกระแยงใส่ผักขาแน่อุ้ย
โอ้ทั้งคุณ
เพิ่นสิแกงใส่บักอื้อหน่อยเด้อนี่คุณ หน่อไม้ไล่นะครับมึงนะคุณ
โอ
นี่
้
นี่ครับพี่น้อง
เออพี่ทั้งสี่หลาย
อืม กอเดียวเหลือบ่เมิดพี่น้องเอ้ยมึงในคุณ
นะ
นอหน่อไม้นะครับ
โอ้ โอ้
หักเอาโลดแล้วปู่ เออตัวยาวก็ฮัก
ใส่ใส่
นั่นน่ะ พูนง่างเข้าไปพูนสองนอพูนนั่น
เอ้พี่พี่นอบักใหญ่นั่นดิ
ใส่ ที่ไหน
นั่นแหละนั่นแหละเออ
โอ้นี่บ่ โอ
นี่อีกมาเถิบ้อีกนี่
อืม
นี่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 นอนี่นี่
โทษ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  มันพอแกงนะบ่นี่นะ
นี่อีกนี่ นี่
มันพอแกงแล้วนี่
โอ้ยก่อเดียวก็แก่เนี่ยนะ
แกงหลายๆบ่แซ่บ
โอ้
ต้มพร้อมเลยเนาะ อืมทั้งต้ม
<coughs> เออหน่อไม้ไล่พี่น้อง พี่ก้อทางหลังพี่ก็แมงคอยพี่
แต่เยอะแต่เยอะทั้งหลุมหมูมีบ่ทั้งหลุมพูน
อืมเอาเอาพี่ก้อทางพี่
ใส่
นั่นขาวจวนพวนอยู่นั่น โอ้ย
ที่ใด
ผู้หาหน่อไม้บัดตาบอดีครับ เขาป้าหน่อไม้บัด
เงา
มันมืดแน่จักกะน้อยครับพี่น้อง
สองอัน
หาหน่อไม้แต่เด้อเด้อพี่น้องเอ้ยคุณ
เอาโลด โอ้ยเอาเลย
เขาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็กดติดตามเลยเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่คุณ
ใครอยากหน่อไม้ก็มาพี่เด้ออยากหน่อไม้ก็ดี
อุ้ย ใครอยากกินแกงหน่อไม้เด้อครับพี่น้องมึงเด้อคุณ
ปาดมึงคือหักเงาก็โดนน่ะ
หน่อบักง่ายครับพี่น้อง
จังหวะนี้ แล้วมันเป็นหักเท่านั้นเนาะมันจะหักเลย
หักอยู่ถึงทีแม่ปูหักไปถึงแม่
น่ะมันจะหักนั่น
อืม
บอกเอาแบบนี้แหละ
หน่อบักง่าย
ยาวๆแบบนี้แหละ
นี่ดิโน่หนึ่ง
โอ้
หน่อไม้ไล่หวยทุ่มครับพี่น้องคุณ โอ้ พ่อใหญ่ท่า พาครูอาจารย์ครู้บาอาจารย์มากินแกงหน่อไม้แต่เด็กมื้อนี้บ่ให้บินบาตเลยกินแกงหน่อไม้ว่าซั่น
โอ
<laughs> มาเมิดวัดครับพี่น้อง
นี่
อืม
โอ้ยกำลังอันนั้นเนาะ
ก่อนสิเข้าพรรษาว่าซั่นพาครูบาอาจารย์มากินแกงหน่อไม้อยู่ห้วยทุ่มพี่เด้อ
แกงหน่อไม้ซะก่อน
โอ้บ่ให้ฉันเข้าอยู่วัดเลยมื้อนี้กินแกงหน่อไม้ว่าซั่น
ทอดเหรอ
ได้เลยมา
ไปหาลงไปลุ่มผมเนี่ยฮะ
ไปไป
ทอดเหรอ
เบิดระบบเบิดระบบนั่นนี่
เออเบิดแล้วแหละ
หาบ่เห็นเลย
มันบ่เบิดดอกมันหาบ่เห็นมัน
เออ
ไป
ใบใหม่เคลียร์เนาะ
อืมใบไม้มัน
ขนาดแมงอยู่ถึงคุณกับใหญ่นึงถูก
อืมไป
เออเห็นอยู่
พูนพ่อใหญ่ท่าพาลงห้วยทมแล้ว พี่น้องเพิ่นพากินแกงใหม่พี่ก้อเทิงพี่ก็มีน่ะย่างเขาไว้โลดน่ะ
ไป
อ่าน คุณได้จนยาวก็ดีผู้
โอ้โห
ผู้
หน่อยาวโอ้
เบิ่งเนี่ยผู้อืม ปล่อยมันขึ้นซะสนะ
เอ๊ะโอ้เดี๋ยวเรามาห้างลงดูก่อน
นี่พี่พี่ทั้งพี่ก็มีนี่
อยู่ได้กัน
อืม เด้อพูน พี่น้องป้องไปทุกสู่สุขคนกินแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี่ หน่อไม้ไล่ห้วยทมครับ พูนพ่อใหญ่ท่าผู้ผู้ผู้ บัวกระโดดกระเดเลย
หน่อยาวเลย
ใช่
ยาวเลยให้มันขึ้นเฮ็ดอีทั้งบุญหันตูตัวหนาเจ้าน่ะ
ในใจ
อยู่มองกันตัวครับออก
นี่ครับพี่น้องตูบน้อยกินแล้วก็ นั่งเล่นว่าสาเมิดมือบรรยากาศบัดซีก็คือมั่วเฮ็ดอีหยังนี่พ่อใหญ่ท่านี่นี่
ใช่ จักแล้ว
อืมเฮ็ดอีหยังนี่
บ่แม่นเฮ็ดไอ้นั่นบ่
ห้วยเฮ็ดหยังนี่
ถ้าเฮ็ดกาบยางเฮ็ด
บ่แม่นนะมันเฮ็ดในทางนอก
บ่บ่แม่น
เฮ็ดตอบ่เฮ็ดตอเด้อนี่
จักจักจักบ่กล้ากินดอก
อืม พูด
อืมก่อนนี่ตัวมันมันออกครับ
อืม
หน่อใหญ่ออก
ไป
ไม่มีหรอมั้ย
ย่างลงไปลุ่มพู้นแหละ เลือดทั้งทั้งลาดลงไปนี่ก็ได้นี่
แม่นบ่ลัดลงได้อยู่บ่
อืม ได้
มันมันออกว่ามันทำการนะคนเขาก็ตกเนาะ
พาดพ่อใหญ่
นี่เด้ในตีนนี่เอาลูกวัวนี่นะ
ใช่โอ้
สองนอพุ่นน่ะ
โอ้
หน่อน้อย
หัวบ่ได้น้อยแล้ว
โอ้ยมัน มันสิน้อยเนาะทำไมอันนี้
อืมหน่อไม้ไล่มันก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
มันจะหาน้อยเงาเดือนนี้
แต่ว่าเตรียมแลนได้หน่อไม้ไล่นะ พูนเด้นอหนึ่ง
ใช่
น่าน น่านเห็นบ่
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออโอ้หน่อไม้ไล่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
อยู่ห้วยทมครับอ่ามตกทำพระพี่เดนอหนึ่งย่างกายมายังนี่ นี่นี่ โอ้ ตาพ่อใหญ่ท่ากับบ่อยากดีบันไดครับ พี่น้อง อืม
โอ้โหสองหนออยู่
อืม ตากับบ่อยากดีบันไดหากแต่ว่าหน่อไม้ หน่อไม้นี่ต้องซี่บอกเด้อครับ พี่น้อง อืม ถ้าว่ากรีดยางนี่บ่ได้เกี่ยวกันครับถ้ากรีดยางนี่
ตาดีขนาดบ่
ตาดีขนาดถ้าว่ากรีดยางนี่หาเงินเด้ มื้อนี้เพิ่นได้มนต์ครูบาอาจารย์มาสันเข่าแกงหน่อไม้อยู่ถ้ำพระ <laughs>
แกงแกงแต่เช้าถึงนี้
แกงแต่เช้าครับมื้อนี้บ่ให้บิณฑบาตครับ
นี่ตัวใหญ่
อืมนี่ก็คือถ้ำพระเด้อพี่น้อง
ตานี่ของเรา
ไหน
นี่นี่นี่
บริเวณถ้ำพระครับตัวนี้เพิ่นก็ได้ อันนั้นอันนี้ตัวนี้บ่แม่นอันใดเพิ่นกางมุ้งบ่อนเพิ่นนั่ง นอนเนาะครับ พี่น้องนี่คือถ้ำพระ
โยกแม่ยังบินอยู่นี่
เด้อ
แม่แจ้งแม่ยังนี่
ทางลุ่มผู้ก็สิเป็นห้วยทมเด้อครับทางลุ่มผู้พังนะผู้ก็สิเป็นทางโคกกงเนาะครับ พี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นทางโซนโคกสารเนาะ
โอ้งาม
อืมหน่อไม้ไล่เลยครับ พี่น้องพูน
โอ้ถนอมงาม
พูนเต็มคูเลยพี่น้องเอ้ย อืม
เบิดบ่น้องมีบ่น่ะ ฮะ
เขาไปเรียกว่ากอในพู โอ้ยห้องพ้นกำลังหึมเด้เนาะ หน่อเขาโอ้ตัวนี้โยตัวนี้
หางกระแต
ใช่โอ้โดดถึงแล้ว
อืม
หางกระแต
พุ่นเด้พุ่นยาท่าพุ่น
ใช่
เขาไปพุ่น
พี่พี่พญาท่า
อืม
สตาดีแท้
อุ้ยตาดีน่ะเนาะพี่เบิ่งจะจงขึ้นนอบักใหญ่นี่เฮาฮักนั่นปู้นี่ อืมนี่
เออเห็น
แกงจากสองหม้อบักใหญ่พุ่นเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
พูดอาไป
โอ้ยพี่น่ะมาเอาอีกกว่าพี่ ถ้าบ่เห็นนั่นพี่พี่พี่พญาท่าพี่ นี่ ผุนสองนอสามนอผุนอุ้ย นี่แท้หนอใหม่ด้วนนี่ผู้ผู้น้ำมูดู นี่นะ ผุนทั้งผุน โอ้ย
พญาท่าท่อนโอ้
ตาบ่ดี
ตาบดีผุนย่างใกล้หนอใหม่มาเมิดตรงนี้ผู้ผุนดิ ผู้กระแม่นน่ะ ปูการนั่น
ใบไม้มันไอ้นั่นใบมัน
ไปผู้ข้างทั้งเทิงผู้เห็นมันน่ะ
ไอ้
ตัวนี้ตัดอะไรพญาท่าเนี่ยเราเอาเนี่ยนี่ตัวนี้ยาว
ไหน
โอ้อันนั้นมันยาวพูดบ่อยากคักไปได้เลย
แม่น
ท่อนเอา
ก็แม่นว่าตาสมอยู่นี่ไว้เราเคลียร์มันคอเด้อ
เปลี่ยนเกียร์ห้า
อืม
มันน่ะบ่
แต่เฮามาสิเสาะเราไม่เสาะเด้อเราน่ะ
ห้าหนอขาวมันบ่
เออ
เออของน้องเขามันเนาะ
นี่เด้นอหนึ่ง ฮักอันนี้ปูน่ะ
มันคือสิมันบ่เห็นเด้นี่
ใส่ใส่
แม่น
โอ้แม่นอยู่ไส
โอ้ นี่ดิ
มันหักแล้ว บ่แม่น
เออ แม่นเนาะ
นั่นแต่แม่น
นี่นะ นี่นะพี่นะพี่ นั่นเทบ่น่ะ นั่น นั่นน่ะ หรือบ่อยากเข้าไปเอาบ่มันหกมันเอื้อครับเอาพี่มาเอาพี่ก็ได้พี่มาเอานอพี่ มาเอานอพี่เพิ่นจะท่า
นี่เอาคนละคันนี้เนาะ
อืม เอาไปแน่ นั่นแหละ
พูดหม้อใหญ่พูด
โอ้ยหน่อไม้ไล่เด้อพี่น้องธรรมศาสตร์บ้านเฮาเด้อครับพี่น้อง อืม มาเบิ่งมาสาโอ้มาเบิ่งมาชมพี่น้องธรรมศาสตร์บ้านเฮาพี่พญาท่ามาเอาพี่แน่
เฮ้ยไม่ท่า นี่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 เดี๋ยว
เอาพี่แน่พุ่น
เออนั่นละ
สองนอตัวอยู่นี่
แม่นตัวนี้
ไผพากินหน่อไม้หน่อตอกเนาะมึงเนี่ยผู้
อืม
อืม
เจ้าผู้ใดแลพากินเนาะ
เพิ่นเด้นอหนึ่งนี่ ก้นขี่ปูการนี่เห็นบ่ นี่ ไปคือไปเอาในทุนสองนอน่ะเห็นบ่
ไม่ใช่
นั่นแหละในหน้าผากนั่นแหละ
ไม่นี่เบื่อนี่
นั่นแหละบนปลายผ้าน่ะย่างเข้าไปนั่น เห็นบ่นั่น
ไม่ใช่
นั่นเด้ นี่นะนี่นะ พี่นอหนึ่งนะพญาท่าโอ้ตัวนี้นออ่อนๆพญาท่า นี่เด้อพี่น้องมึงเนี่ยผู้นอใหม่นะครับมึงเนี่ยพี่อุ้ยนออ่อนครับพี่ นี่
ทำดีบ่
อุ้ยนี่ เด้อพี่น้องมึงเนี่ยผู้
โอ้หน่อเขางามเนาะ
อืม อืม นอขาวอกลวกเลยตัวนี้
โอ้
คือบริเวณหน้าผาถ้ำพระเด้อพี่น้อง มันก็จะโคกแน่จักหน่อยเนาะครับพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็ก้อนหน่อไม้มันโอบหมดแหละ นี่เด้อ ป่าหน่อไม้ไร่
เห็นอยู่บ่เทียเนี่ยฮะ
อยู่
สีแล้ว
ที่พักสงฆ์น้ำตกถ้ำพระเนาะ
มาเบิ่งบินวันวันเบิ่งนะ
อืม
เสียหลายเลยเสียเลย
ก็อยากมืดแน่จักหน่อยเด้อ เพราะว่ามันแต่เช้านะพ่อใหญ่ท่าก็มาหับแต่ตีห้าพอมากินแกงหน่อไม้ว่าซั่นบ่ให้บิณฑบาตเลยมื้อนี้ โอ้ เพิ่นได้นิมนต์มากินแกงหน่อไม้ว่าซั่น บ่เอานะมันสูงปานนั้นปลาโลด เอาไว้เขาจักตอกใช่มันสูงปานนั้นแหละ
โอ้ยบ่เข้ามาเขาก็คือเก่าพุ่นแล้ว
เอากระยาเขาดอก
อันจะไปต้มนั้นเอาโลจะไปต้มนะ
บ่บ่บ่ซ้ำนี่ก็พอเลยนะ
ต้ม
มันบ่อยู่นะเหี้ยก็ได้
โอ้มันบินหมื่นลายในหมื่นได้
เออบินอยู่นี่แหละ
เรียเป็นสิบผู้ได้หมื่นนะ
เพิ่นก็ได้
มาบินวันวันอยู่โอ้ดีว่ะ
ทำตัวนั้นเขาเป็นว่าบ่ขวดเจี๊ยหานะ
คนทางว่าอย่าเห็น
<laughs> พี่พ่อใหญ่ท่าพี่ อุ้ย ปลาหน่อไม้ไล่ น้ำตกทำพระน้ำห้วยขึ้นแล้วบ่น้ำห้วยทมนี่ พอได้ขี้เหือแล้วบ่
โอ้ยก็จะขึ้นโต๊ะของนำอ่ะ เออ ได้เบิดแล้วบ่
นั่นแหละ ได้ ย่าง เนาะครับพี่น้อง
มันยังบ่ได้ดินมันยังน่ะกำลังคน
ดินกำลังซุ่มดินกำลังซุ่ม มันกำลังตื่นน้ำพ้น
โอ้โหโทนเนาะ
โอ้น้ำห้วยทุ่มแดงเจิงครึ่งเลยพี่น้องเนี่ยผู้
โอ้น้ำลายเติบเนาะโอ้โห
พี่เด้อพี่หน่อไม้ไล่พี่
อืมโอ้
หน่อไม้กระสะหน่อไม้อันอันนั้นก็มีครับพี่น้อง หากแต่ว่าบ่เอาดอกหน่อไม้กระสะน่ะ เอาแต่หน่อไม้ไล่อย่างเดียว
น้ำมันเนี่ยมันมันใหม่ละ
หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้กระสะ
ส่วนมากเขาเจ้าจักตอก
บ้านที่เจ้าเอิ้นหน่อไม้ทั้งเนาะแต่ว่าข่อยเอิ้นหน่อไม้กระสะหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อเนาะพญาท่า
ไม้ไผ่
หน่อไม้ไผ่เนาะ
หน่อไม้ไผ่ป่า
ตัวนี้หน่อไม้ไล่ทั้งพี่น้องบ่เฮาเอานี่เนาะ
อืม
หน่อไม้กระตะมันสีลำแดงกับหน่อแดง เจ้าใส่
น้ำห้วยท่มก็ขึ้นเด้อผู้พี่น้องเห็นบ่แดงๆทางลุ่ม น้ำห้วยท่มได้บ่กล้าลงไปได้ยาก
นี่ผมนี่นี่ละ มองมันปูเน่าละ
แต่เก่าก็แถวนี้แหละบอนปูยาวนี่แหละ เบิ่งพี่น้อง หน้าผาหินเด้อพี่น้องเด้อ เห็นอยู่บ่
มีอยู่บ่
ไปย่างคือไปโค้งไปพุ่นแล้วจังขึ้นมาหาบอนปูยาว อืม พี่น้องเอ้ยพวกนี้พวก มันไงท่าหิวคุแล้วพูด คุหน่อไม้แล้ว แกงสาบสามนอกับบ่หมดนะ
โอ้ยแกงลายหมดแสบเด้
อืม ฮะ แม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นผลหน้าตามทางผลน่ะ
ว่า ได้ยินว่าพ่อเฮ็ดตาบแล้วพี่น้องไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นพ่อเฮ็ดตาบแล้ว
โอ้มันบ่เคยออกได้เห็ดตาลนี่มันพูดเราอยู่ไหน
นั่นนั่นเพิ่นว่าเพิ่นพ่อเฮ็ดตาบแล้วครับ
ข้างเข้าห้องน้ำนะ
มันเลยมาถือกับแกงหน่อไม้ไล่อุ้ยคักปันโทครับพี่น้อง เรามานั่นน้ำลายอีกหน่อยเด้สิพักกันแย่งบาดเท่านี้ อืม ฮะ
พอพอดีแกงบ่
ผลเสียงน้ำตกลงหน้าผาพวกครับพี่น้อง ไปเบิ่งเฮ็ดตาบซะก่อน น้ำตกก็คือสิน้ำสิท่วมตกบ่แห้งดอก
ที่เขาบอกแท้ไม่ได้เห็ดตาบนี่
อืม
ที่กายนี่
น่ะ
บ่เห็นบ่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 
โอ้โห น่ะ เฮ็ดตาบพุ่นทั้งผู้กับหน่อไม้ไล่พุ่น
ใช่ใช่
ห่วยตาแดงได้ตาแดงได้
บ่ออกในหนทางไปพี่
นี่เด้พี่พี่พ่อใหญ่ท่าพี่
ใช่
ข้างคุนี่พ่อใหญ่ท่านี่
เออน่ะดิ
พี่แม่นหมดนี่พี่
ที่ไหน
แม่แม่
ข้างคุนี่เพิ่งเฮ็ดตาบงัวเฮ็ดตาบงัว
เนี่ยทะเลียพี่พี่พี่ตาแดงหัวตัวนี้ตาแดง
นี่นี่นี่ นี่นี่
เออ
โอ้ไฟเตะน่ะเจ้าคนได้เตะก็ยังว่าท่านนี่คือจัก
นี่นี่นี่ เฮ็ดบ่เฮ็ดตาบงัวนี่
ใช่เราเดียวเดี๋ยวเว้นนี่
ที่น้องที่น้องเหยียบตัวให้เอาที่น้อง
นี่พี่
หัว
ที่เด็กโอ้
เฮ็ดตาหัวตัว
ลามมาถึง
นั่นอุ้ย เคลียร์เบิ่งแน่นำใบตองนั่น
โอ้ยหายังมาใส่บาทนี่สิบ่
หาถุงดิเอาถุงเบิ่ง
เฮ้ยเซ่โอ้ย
หาเบิ่งอันนั้นนี่
หาถุงก่อน
จะไปเหยียบกันยังวะ
โอ้ยคนนั่นแหละเหยียบนี่
ที่แม่น
คนย่างเลาะมาหนึ่งเสานี่โอ้ย
นี่นี่นี่
พูดแม่นหมดพูด อู้เฮ็ดตาบพี่น้อง
กาบแดงกาบงัว
มาหาหน่อไม้พ่อเฮ็ดตาบครับพี่น้อง
ฮะ เออ
เบิ่งเด้อพี่น้องพูดเฮ็ดตาบครับพี่น้อง เบิ่งแน่พูด โอ้บ่อยากจะเว้าครับ
<laughs> ไม่อยากจะว่าดี
บ่อยากจะเว้าครับ
โอ้จะออกงาม
พ่อใหญ่ท่ามันแล้วมื้อนี้ เพิ่นมุนยาคูมากินข้าวเพิ่นหูจักว่าเฮ็ดสิออกหน่อไม้สิปงบ่น้อ หืม นี่เหยียบเลยนี่โอ้ยตีน
ใส่ ใส่แม่นี่บ่นี่
อืม พี่พี่พ่อใหญ่ท่าพี่ พี่ได้เลย
เดี๋ยวนี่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 
เออเออเออ
โอ้คนเขี่ยห้านี่วันนี้เลยจูมๆนี่
ย่าง
เอียงอันนี้
หมดแล้วเห็ดตาบตาบงัวเนาะ
จับหัว
บ่แม่น เห็ดตาบงัว เห็ดตาบแดงบ้าน เอิ้น บ้านเฮาเอิ้นเห็ดตาบงัว
หาเนี่ยหาเนี่ยผู้ตาดีนะ
ให้ตาพอดี
เออที่ดอกหนึ่ง
อย่าตาบงัวได้
ตาเอง
นี่นะผู้
ว่าทนเลยเนาะหาน้ำใหม่ที่ตาบคือ หากสามสิบแล้ววะขึ้นอยู่เห็นอยู่
เนี่ยนานนะบ่ ก็เก่านะบ่
ใช่ ขึ้นเห็นอยู่บ่
เด้อพี่น้องผู้เห็ดตาบครับเห็ดตาบงัวเด้อพี่น้องอุ้ยตีนยาวขนาดได้ครับเบิ่งในผู้ ตีนมันนี่ยาวได้ โอ้ อุ้ยหวานอร่อยหมกใส่ผักกระแยงบาดเถอะอุ้ยบ่อยากจะเว้าครับ
เบิดแล้วบ่
แต่เก่าในหัวกุดคุบ่เก่งเห็ดตาบอันนี้
อืม
อืม
ในในนั่นแหละในอัน
แต่เก่าวะ
อันปันพระน่ะ
อืม
โอ้กันเลยเนาะ
เบิ่งสภาพน้ำตกครับ มันสิตกอยู่บ่ยามนี่ หรือมันตกบ่แม่นน้ำท่วมน้ำตกหรือบ่ ไปไปเบิ่งไปชมนำกันครับ อืม ฟังแล้วก็พ่อเฮ็ดตราบครับ น่าน้ำตกแล้ว น้ำตกถ้ำพระ น้องครับพี่น้อง น้ำขาดคือเก่าเด้อครับพี่น้อง น้ำจะขาดอยู่ เด้อ ตัวนี้เป็นหอมหอมทำลงมานี่เด้อครับ ลงมานี่ หนุ่มปลามาใหม่ครับโอ้กระแตครับกระแตกระแตปุ่นจุเหล่าครับพี่บอก ก็ทำไมครับผมกระแต หากินบ่ เนาะครับตัวนี้บริเวณน้ำตกเด้อครับพี่น้อง บริเวณน้ำตกลานถ้ำพระเนาะครับพี่น้องเนาะ เมื่อนี้บ่ได้อยู่วัดเด้อเมื่อนี้ เพิ่นมนต์มาสันเพนสันเช้า อยู่ป่าเมื่อนี้ หากกันมันหากกันมันหุ่มเลย
บ่รอดที่บ่
รอดแล้วเบิ่งมันไหลเข้าเลยเห็นบ่นะ
บ่มันสิเฮ็ดเด้
ฮะ มันเด้รอดปูดนะเห็นบ่ พูด
นี่
ไหลลงพี่
มาป่า
ฮะ
ปลาเลาะโฆษณาเนี่ยลงเพชรในปลานั่น
อันไหน
ถ่ายเป็นลงเพชรน้ำเบาน้ำพ่อมเออ
นั่นนี่นั่นทาย
เออน้องใหม่ไล่ตัวนั้นตัวนี้ ไปเว่าแล้ว
เนาะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ